สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ นาทีชาวเชียงใหม่รับเสด็จในหลวงเสียงทรงพระเจริญก้องทั่วเมืองสุดปลื้มเสด็จผ่านประตูช้างเผือกครั้งแรกในรัชกาลค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์นะคะพระมหาธาตุประจำปีพระบรมราชสมภพปีนักษัตริย์มะโรงค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระสิงห์นะคะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะเสด็จพระราชดำเนินเข้าเวียงเชียงใหม่คูเมืองชั้นในค่ะโดยผ่านประตูช้างเผือกนะหรือว่าประตูหัวเวียงค่ะนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ค่ะอันเป็นครั้งแรกในรัชกาลซึ่งชาวเชียงใหม่ต่างรู้สึกปลาบปลื้มปิตินะคะและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังก้องทั่วเมืองค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะพระมหาธาตุประจำปีพระบรมราชสมภพปีนักษัตริย์มะโรงค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่และเสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพิธีสมโภชพระอัฏฐารสและพระอัครสาวกกับทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดฉัตรทองคำค่ะเพื่อเชิญไปประดิษฐานเหนือปราสาทเฟื่องสันหลังคาพระวิหารณวัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะจากนั้นค่ะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดพระสิงห์ณที่นั้นนะคะนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าศูนย์ราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและเสด็จเข้าพระวิหารหลวง ทรงรับพัดรองที่ระลึกตาสัญลักษณ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงวางพัดรองที่ระลึกที่โต๊ะหมู่ หน้าพระประธานประจำพระวิหารหลวงทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธศรีสันเพชรทรงกราบทรงศีลประธานสงฆ์ถวายศีลจบค่ะจากนั้นค่ะทรงพระราชดำเนินค่ะไปยังพระวิหารลายคำค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสีหิงค่ะทรงกราบเสร็จแล้วค่ะเสด็จออกจากพระวิหารลายคำค่ะไปยังลานพระมหาธาตุเจดีย์ค่ะทรงชักสายสูตรห่มผ้าที่องค์พระมหาธาตุเจดีย์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์กลองชุมประโคมค่ะถวายเป็นพุทธบูชาเสร็จแล้วค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะทรงวางพวงมาลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุทรงกราบนะคะต่อมาค่ะทรงพระดำเนินไปยังวิหารหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ค่ะทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเสร็จแล้วค่ะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสค่ะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กราบบังคมทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาบำรุงพระอารามค่ะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะรับพระราชทานของที่ระลึกตามลำดับนะต่อจากนั้นเนี่ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยและพระนามาภิไธยเสร็จแล้วค่ะทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงลาพระสงฆ์ค่ะจากนั้นค่ะทรงรับถวายของที่ระลึกจากพระเทพสิงหวราจารย์ค่ะเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ค่ะสมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จราชดำเนินไปยังวัดเจดีย์หลวงอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในการเสด็จพระราชดำเนินไปถวายสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ประจำปีพระบรมราชสมภพเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระสิงห์วรมหาวิหารและทรงประกอบพิธีสมโภชพระอัฏฐารสค่ะและพระอัครสาวกทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในยอดฉัตรทองคำเพื่อเชิญไปประดิษฐานเหนือปราสาทเฟื่องสันค่ะหลังคาพระวิหารณวัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งในครั้งนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเข้าเวียงเชียงใหม่คูเมืองชั้นในค่ะโดยผ่านประตูช้างเผือกหรือว่าประตูหัวเวียงค่ะนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่อันเป็นครั้งแรกในรัชกาลซึ่งชาวเชียงใหม่ต่างรู้สึกปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะเนื่องจากเจ้านายฝ่ายเหนือและชาวเชียงใหม่มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าประตูช้างเผือกคูเมืองชั้นในนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่เป็นประตูสำคัญของเมืองสมัยพญามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่เมื่อสร้างเมืองเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็เป็น ที่นะคะเป็นภาพนะที่ประทับใจคนไทยแล้วก็ชาวเชียงใหม่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะที่ในหลวงค่ะทรงเสด็จไปที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ